Hello Welcome to Faculty of Management Science คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ มีอะไรน่าสนใจมาดูได้ที่นี่เลย
คณะวิทยาการจัดการ หลักสูตรปริญญาตรีประกอบไปด้วย สาม สาขา เก้า วิชาเอก สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เรียนรู้การบริหาร การปกครอง และนโยบายสาธารณะ พร้อมสร้างนักบริหารมืออาชีพทั้งในภาครัฐและเอกชน สาขาวิชาการบัญชี เราไม่ได้แค่บวกลบตัวเลข แต่ยังเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้ธุรกิจ พร้อมปั้นนักบัญชีมืออาชีพที่องค์กรต้องการ
และนี่นะคะ สาขาบริหารธุรกิจจะประกอบไปด้วย เจ็ด วิชาเอกค่ะ หนึ่ง วิชาเอกการเงินและการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การลงทุน หรือตลาดหุ้น เราสามารถให้คำปรึกษาด้านการเงินได้ สอง วิชาเอกการตลาด ถ้าคุณมีไอเดียที่สร้างสรรค์และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจ ที่นี่จะทำให้ทุกไอเดียของคุณเป็นจริงค่ะ สาม วิชาเอกการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เพราะคนคือหัวใจขององค์กร ที่นี่จะฝึกให้คุณเป็นผู้นำที่เข้าใจและเป็น เอช อาร์ ที่ดีค่ะ
สี่ วิชาเอกระบบสารสนเทศทางธุรกิจ เราสร้างนวัตกรรมที่เชื่อมต่อโลกธุรกิจและโลกดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี ห้า วิชาเอกการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน เพราะทุกเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจต้องมีผู้บังคับทิศทางอยู่เสมอ หก วิชาเอกการจัดการไมซ์ เพราะงานไมซ์ไม่ใช่แค่การจัดงาน แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ผู้เข้าร่วม และสุดท้ายวิชาเอกที่ เจ็ด การจัดการและความเป็นผู้ประกอบการ International Program ที่ไม่ใช่แค่การเรียนอินเตอร์ แต่คือการก้าวข้ามขีดจำกัดแบบเดิม สู่การเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ
คณะวจกไม่ได้มีดีแค่หลักสูตรหรือวิชาเอกเพียงเท่านั้น แต่เรายังมีอาคารเรียนและพื้นที่สำหรับการทำงานที่น่านั่ง น่านอน และยังอำนวยความสะดวกอีกด้วย มีที่ไหนบ้าง เราไปดูกันเลย อาคารบริหาร อาคารเรียนหนึ่งหรือตึกขอ อาคารเรียนสองหรือตึกกอ อาคาร เอฟ เอ็ม เอส หรืออาคารวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้เพื่อการจัดการ
และเรายังมีห้อง Innovation Club Room ที่ให้บริการเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและสนับสนุนการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ
มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่เด็กวจกสามารถเข้ามาใช้จันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาราชการ
มีศูนย์เรียนรู้สร้างสรรค์หรือ เอส แอล ซี ที่ไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยว งานกลุ่ม จะนั่งจะนอนก็สามารถเข้ามาตากแอร์เย็นๆได้ตามสบายเลยค่ะ
มีที่นั่งสำหรับการทำงานรอบคณะไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ มีร้านน้ำซิตี้ดักขวัญใจเด็กวจก พี่คะเอาชาเย็นโกโก้หวานน้อยหนึ่งแก้วค่ะ มีที่จอดรถที่จะต้องลุ้นกันว่าจะมีที่จอดไหม และแน่นอนว่าคณะเราใกล้โรงช้างมากที่สุด หิวเมื่อไหร่ก็แวะโรงช้างได้เลย
เพราะเราคือเด็กวจก แปลว่ากิจกรรมคณะเราก็ไม่เป็นรองใคร
ได้แก่ โครงการรับน้องเชิงสร้างสรรค์ วิทยาการสานใจ ซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆปี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Secret of เอ็ม เอ็ม เอส ที่มีบูธกิจกรรมอาหารของนักศึกษาวจก ซึ่งสามารถชิม ช็อป ใช้ตามความต้องการของนักศึกษา ซึ่งพี่ขอใบ้ว่ากิจกรรมนี้สนุกมากและอาหารอร่อยมากๆค่ะ
รวมไปถึงกิจกรรมของแต่ละชุมนุม เช่น ชุมนุมคทากร ชุมนุมผู้นำเชียร์ ชุมนุมดนตรีสากล หรือชุมนุมศิลปวัฒนธรรม ที่สามารถเลือกเข้าร่วมได้ตามความสนใจของนักศึกษาได้เลยค่ะ
และยังครอบคลุมไปถึงเรื่องทุนการศึกษา เพราะนักศึกษาแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน เราจึงมีทุนการศึกษาให้เลือกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทุนขาดแคลนทุนทรัพย์ ทุนจากหน่วยงาน และบุคลากรภายนอกที่มอบให้กับคณะโดยตรง รวมไปจนถึงทุนการทำงานแลกเปลี่ยนของคณะค่ะ
สุดท้ายนี้สามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคณะ และพวกเราขอฝากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย